สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย ขณะนี้ครับกะมือนี้ก็เป็น วันที่24นะครับเนาะพ่อไสวก็เดินทางมาอยู่ที่ ปู่ใหญ่บ้านหมื่นเท่าครับ ศาลปู่บ้านหมื่นเท้านะครับเนาะเป็นศาลปู่ใหญ่ที่เคยมาขอโชคขอลาภขอตัวเลขเด็ดๆจากปู่ กะบ่ขาดได้ ตามๆกันนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วพ่อไสวมา จุดธูปบ่ได้จุดธูปกลับมาหาไม้ขีดบ่มี หา ไม้ขีดบ่มีก็เลยบ่ได้จุดธูปนะครับเนาะก็เลยมื้อนี้ก็มาตามต่ออีกเลขธูปปู่หมื่นเท่าครับเข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับบางที่ก็เข้า2ตัวบน2ตัวล่างบางที่ก็เข้าล่าง ซึ่งเคยมาจุดแล้วก็หลายเทือก็ เข้าตามๆกันได้ตามๆกันนะครับเนาะ นี่ก็ ฝนกระตกนะครับ FC ครับฝนกระตก ตลอดพ่อไสวก็มาหอดมาถึงแล้วก็ลุย พา ตากฝนนะครับเนาะตากฝนมาก ก็บ่ ตากหลายนะครับบ่ไก่ย่างเข้ามาจากน้อยนะครับเนาะก็ฝนกระตกแห้งพอสมควร FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนี่นะครับเด้อ ขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวย มาฮอดมาถึงแล้วก็เลยพาย่างชมเบิงองค์พระพุทธรูปต่างๆหรือว่าห้อยเป็นจุดธูปจุดเทียนไว้นะครับเนาะ ก็มีห้อยจุดธูปจุดเทียนไว้แต่ว่าเอาพ่อไสวมาเห็นเทียนอันนี้ครับว่างอยู่ลักษณะนี้ นะครับเนาะ ว่างอยู่ลักษณะนี้ให้ FC เบิ่งไปก่อนครับ ก่อนสิ ทำการ ทำพิธีขอจุดธูป จุดเทียนนะครับ ก็ให้เบิ่งเลขธูปก็เบิ่งธูปตัวนี้นะครับมันก็งอทิ่มอยู่ลักษณะนี้ ก็เพิ่งมาเห็นนะครับเด้อ FC ครับเพิ่งมาเห็นนะครับเนาะ ถ้ากลับไปอีกทางนึง ก็สิเป็นตัวนี้นะครับเด้อ เอานี่ครับเนาะกลับมาเป็นทางนี้เอาบาดนี้ พ่อไสวกลับเลขธูปให้ครับมาเป็นทางนี้แล้วก็ให้ FC เบิ่งนะครับเด้อใช้วิจารณญาณการรับชม พ่อไสวทำเป็นเพียงแค่แนวทางซื่อๆครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่าง นะครับเนาะ บัดนี้ กาผ้ายางเบิง ที่ต่างๆของ พระ ละกาเบิงหม่องเพิ่น จุดธูปจุดเทียน วางละเกะละกะไว้ครับเพิ่นมีเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นก็จุดธูปจุดเทียนไว้นะครับเนาะ เฮากะหาเบิงตัวเลขไปพร้อมๆกันเพราะว่าเฮากะสิมาขอเลขจากปู่ หมื่นเท้าครับ จากปู่หมื่นท้าวนะครับเด้อ คือเป็นศาลของปู่นะครับเนาะเป็นที่มาที่ไปก็เคยเล่าให้ฟังแล้วครับว่า ที่มาที่ไปของศาลนี่ มาจากไสนะครับเนาะเพิ่นมาจากการเดินทัพมา เพิ่นมาพักทัพเพิ่นอยู่นี่นะครับ มาด้วยกันหมื่นท้าว หมื่นท้าวคือหมื่นนายครับ ว่าแม่น ท้าวอันคนละอย่างนะครับเด้อหมื่นท้าวคือหมื่นนาย ภาษา ทางภาคบ้านเฮาเอิ้นว่านายเนาะครับเนาะแต่ว่า ทางภาษาทางลาวเพิ่นเอิ้นหมื่นท้าวครับคำว่าท้าวก็คือนายนั่นเองครับเนาะ เอาบาดนี้ก็สิขอเวลา FC จุดธูป มงคลครับจุดธูปมงคลนะครับเนาะซึ่งงวดที่แล้วมาเอาตัวเลขอยู่ หม่องจอมปลวกนะครับเด้อ กะบ่เข้านะครับเนาะ เห็น เป็น2 4ยังคือเก่านะครับ แล้วก็อีก ทีหนึ่งกะบ่เข้าคือกันกะเข้า พ่อไสวกะลงไปเลข2 4ให้กะบ่เข้าเนาะครับเนาะบาดนี้ก็สิทำการจุดธูปนะครับเด้อเอา FC รอจะเข้ากับพ่อไสวขอทำความสะอาด สถานที่ต่างๆก่อนครับเพราะว่ากระถางธูปเพิ่นมีต่างๆการธูปเนาะครับบ่มีคนเอาออกจากคนพ่อไสวก็ ทำความสะอาดแล้วก็เฮาสิรุ่นเลขธูปไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เป็น ตัวเลขเด้อปู่เด้อ คันผู้ขา จุดธูปอันนี้ออกมาแล้วธูปนี้คือธูปไอ้ไข่ที่ผู้ขานำมาจุด ถ้าบ่เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หรือถ้าบ่เป็นเลขล่างสองตัว ก็ขอให้ธูปนี้อย่ามีตัวอย่าเป็นเลขให้ขาวให้ดำไปเบิด ด้วยคำอธิษฐานของลูกที่อธิษฐานไว้มื้อนี้แก่ FC ของลูกทุกๆคน ผู้เขามาเบิ่งแล้วถ้าเป็นตัวเลขก็ขอให้มีโชคลาภกันไปทุกคน ผู้ใดที่เขามาเบิ่ง ก็ให้โชคลาภบังเกิดดลบันดาลให้ผู้นั้นซื้อ เป็นตัว เป็นโชคเป็นลาภเด้อผู้ขาขอจุดเพื่อ FC มื้อนี้ ทุกทุกคน อ่ะบัดนี้ พ่อไสวสิเริ่มจุด ธูปเด้อครับเด้อ อธิษฐานจิตไปพร้อมกันผู้ที่เบิ่งแล้วก็ขอให้โชคลาภบังเกิดแก่ทุกคนทุกคนเอาเริ่มจุดแล้วครับ ครับบัดนี้ก็ทำการจุดธูปเรียบร้อยแล้วครับ พ่อไสวก็สิปักธูปไว้นี่นะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาถาเบิ่งไปพร้อมกันว่าธูปสิเป็นเลขตัวใด ก็ขอให้ FC ของพ่อไสวทุกคน เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งได้ครับเด้อเอาบาทสิรอจักหน่อยนะครับเนาะว่าธูปเป็นตัวใด เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ครับ ซึ่งตัวเลขตัวแรกนะครับเนาะตัวแรกของเลขครับก็ออกมาแล้วคือ3บาทนี้ตัวที่2ออกมานี่ พ่อไสวพารวยกะว่าไม่เป็น0ครับนะ ก็เป็น0นะครับเด้อ4เป็น0อย่างเฮากะคอยติดตามไปพร้อมๆกันคือเฮาเห็นแล้วตัวแรกเนาะครับเนาะ ตัวที่2กะเห็นแล้วลักษณะก็เป็น0นั่นแหละครับเฮาสิมาลุ้นตัวที่3ไปพร้อมกัน ว่าเฮาสิได้เลข3ตัวนี้เป็นตัวใดอยู่ที่ศาลปู่หมื่นท้าวเด้อครับเด้อ ศาลปู่หมื่นท้าวมื้อนี้นะครับเนาะก็ได้อาศัยเลขธูปเป็นเลขนำโชคเฮามื้อนี้ครับเป็นวันศุกร์ครับ เอาล้อรุ่นโตที่3ไปพร้อมกันครับเห็นแน่ชัดแล้วว่าเป็น0นะครับเนาะ โตที่3สิเป็นหยังเฮากะเบิ่งไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ FC ครับ มา บาทนี้นะครับเนาะ ซึ่งศาลหมื่นท้าวนี่ก็เคยมีประวัติพ่อไสวพารวยก็เคยเล่าให้ฟังแล้วครับว่าเป็นมาจังได ขอ FC จงใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ พ่อไสวทำเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเอียงจักอย่าง สนับสนุนให้หยิบจับลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยเฮา เอาไว้เสี่ยงดวงเด้อครับเด้อ FC ครับ ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนะที่ชื่นชอบ เลขธูปของพ่อไสวมาตลอด ก็หลังจากงวดที่แล้ว บ่ได้จุดธูปนะครับเด้อ เพราะว่า ไปหาสถานที่ต่างๆ กะหลายจนบ่มีเวลามื้อนี้ก็เลยปลีกตัวมาผู้เดียวครับ เพราะว่าโควิดมันหลายฝนมันตก เดินทางไปไสมาไสก็ลำบากก็เลย หยุด การเดินทางไปกับ ทีมงานต่างๆออกมาผู้เดียวครับ มา ขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกคน โดยที่เดินทางมาคนเดียว ฝนกระตกฟ้ากระห้องกับบ่เป็นหยังเพื่อ FC ของเฮาเพื่อ FC ของพ่อไสวทุกๆคนนะครับเด้อเอามาลุ้นโตที่3ไปพร้อมๆกันครับบัดนี้ เป็นเลข2คักๆครับบัดนี้เพราะว่า หัวมันเป็นงอๆคล้ายๆเบ็ดเนาะครับเนาะ <laughs> คล้ายๆเบ็ดเอากะเบิ่งไปพร้อมๆกัน นะครับเด้อว่าสิเป็นตัวใด ขอชัดเจนนะครับเป็นเลข2ชัดเจนแล้วนะครับเนาะ คัน FC บ่มัก3ตัว ก็ตัดเลน2ตัวนะครับเด้อ ตัดเลน2ตัวนะครับเนาะ ก็คงสิเป็น302นะครับเนาะเฮาไปตัดเลน20 02 03 30และก็2332อย่าลืมครับนะ3223นี่ครับเนาะฮะ เพราะมันก็ตรงเลขกับหลายๆสำนักอยู่ด้วยครับเด้อ FC ครับ เบิ่งชัดเจนนะครับเนาะ เป็นตัวเลขกะงามนะครับ เอาบาทนี้ ก็คือสิ ชัดเจนดีแล้วครับ ก็ขอให้ FC ของ ครับ บัดนี้ก็เฮาก็ได้ตัวเลขมาชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าธูปอยากเอียงๆจักหน่อยครับเป็นเพราะว่าปักธูปบ่ดีนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ในกระถาง พ่อไสวก็บ่ได้กด ดินลงให้แน่นจักหน่อย ก็เลยเอียงๆครับเพราะว่า เป็น เหล็กลวดที่เสียบปลั๊กลงไปบ่คงที่ก็ทำให้ธูปเอียงไปหน่อยนึงนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขตัวนี้ ก็ให้ FC เอาไปเป็นลาวน้อยก่อนก็ได้นะครับเด้อ เป็นลาวเป็นน้อยได้ครับเพราะว่า มันเป็นเลข ที่งามนะครับเนาะ เป็นเลขที่งาม ก็หรือว่าผู้สิรอ ไปสิ้นเดือนก็อย่าลืมตัดเลน2ตัวนะครับเด้อสำหรับวันที่1ตุลาคมที่สิฮอดนี่นะครับเนาะ ก็ให้ตัดเลน2ตัว เอาเป็นลาวเป็นน้อยไป พร้อมๆกันเดี๋ยวสักพารวย กะสิเขียน กะสิทำเป็นตัวเลขไว้ให้นะครับเนาะ ทำเป็นตัวเลขไว้ให้ นะครับเด้อ FC ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ตัวเลขก็ได้มาจังสี่จากเลขธูปที่เฮาบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะเฮาจุดมาเป็นตัวเลขนี้แล้ว ก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ อย่างละใบ2ใบเนาะครับเนาะสนับสนุนให้เล็ด ให้ ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยเฮานะครับเด้อ FC ครับ ฝนกระตกฟ้ากระห้องแต่ว่าพ่อไสวกลับมานะครับเนาะเพื่อ FC ทุกคน หา โชคหาลาภให้กับ FC ทุกคนนะครับเนาะ บ่ต้องไปไสครับนั่งอยู่บ้าน กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คลิปทุกคลิปกสิ ส่งตรงถึงมือท่านบ่ได้ขาดนะครับเนาะหากว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพราะว่า ลงคลิปได้ก็สิเด้งเข้าหา FC ทุกคนนะครับเด้อ ฝนตกฟ้าฮ้องก็บ่ต้องเดินทางไปไสมาไสนะครับเนาะลำบากโควิดก็หลาย เฮากะกักตัวเฮาอยู่บ้าน รอชมคลิป ของพ่อไสวไปนำนะครับเด้อ ก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะ คัน มัก กะ กดกระดิ่งให้นะครับกด นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปโมโหไม่มือซี่ขึ้นนะครับเนาะ ขอคนละครั้งกับพอ ชอบ มัก กะอย่าลืมครับกดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับ พ่อไสวพารวยเนี่ยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กระโดนพอสมควรนานพอสมควรแล้วนะครับเนาะ ขอยุติคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ขอ FC ของพ่อไสวพารวยจงโชคดีกันทุกคนทุกคน ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ